สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วน ก่อนรับชมคุณครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วน เราก็ต้องรู้ข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือคำนวณในวงเล็บ ขั้นที่สองคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา และขั้นที่สามบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา เราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือวงเล็บเปิดหนึ่งเศษสองส่วนสามลบด้วยเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิดหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เนื่องจากตัวอย่างที่หนึ่งมีวงเล็บอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำในวงเล็บเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำเครื่องหมายหารเป็นขั้นที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง หนึ่งเศษสองส่วนสามลบด้วยเศษสี่ส่วนห้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองตัวอย่างที่สองไม่มีวงเล็บนะครับเมื่อไม่มีวงเล็บเราก็จะทำเครื่องหมายคูณหรือหารก่อนนะครับแล้วจึงนำไปบวกหรือลบนะครับซึ่งข้อนี้มีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหารก่อนนะครับเป็นขั้นที่หนึ่งแล้วก็ทำลบเป็นขั้นที่สอง นะครับ ตัวอย่างที่สามหนึ่งเศษแปดส่วนเก้าลบด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองบวกเศษสามส่วนสี่ สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยกันนะครับวิธีการทำของเราก็คือให้เราทำจากซ้ายไปขวานะครับซึ่งเครื่องหมายลบอยู่ทางด้านซ้ายก็ทำลบเป็นขั้นที่หนึ่ง เครื่องหมายบวกอยู่ทางด้านขวาก็ทำบวกเป็นขั้นที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สี่เศษสิบแปดส่วนห้าหารด้วยเก้าคูณหนึ่งเศษสองส่วนเจ็ด ตัวอย่างที่สี่มีเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายคูณอยู่ด้วยกันก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่สามนะครับวิธีการทำก็คือให้เราคำนวณจากซ้ายไปขวานะครับโดยที่เครื่องหมายหารอยู่ทางด้านซ้ายเราก็ทำหารเป็นขั้นที่หนึ่ง แล้วก็เครื่องหมายคูณอยู่ทางด้านขวาเราก็ทำคูณเป็นขั้นที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการดูลำดับขั้นในการคำนวณหาคำตอบนะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งหาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษแปดส่วนเก้าลบด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองบวกเศษสามส่วนสี่ เนื่องจากโจทย์ในตัวอย่างที่หนึ่งมีเครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่มีวงเล็บนะครับเราก็จะทำจากซ้ายไปขวานะครับโดยการทำลบก่อนแล้วค่อยไปบวกทีหลัง เราไปดูวิธีการทำนะครับ หนึ่งเศษแปดส่วนเก้าลบด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองบวกเศษสามส่วนสี่อันดับแรกเราก็จะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับก็คือหนึ่งเศษแปดส่วนเก้าเราก็นำเก้าไปคูณกับหนึ่งเป็นเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เศษสิบเจ็ดส่วนเก้า ตัวที่สองก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสองเราก็นำสิบสองไปคูณกับหนึ่งเป็นสิบสองแล้วก็ไปบวกกับหนึ่งด้านบนเป็นสิบสามก็จะได้เศษสิบสามส่วนสิบสองบวกกับเศษสามส่วนสี่ เนื่องจากจำนวนทั้งสามจำนวนนี้ลบและบวกกันอยู่นะครับ วิธีการบวกและการลบเศษส่วนนะครับเราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับซึ่งตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสามจำนวนนี้ยังไม่เท่ากันเราก็จะทำให้เท่ากันก่อนนะครับโดยการท่องสูตรคูณแม่เก้าแม่สิบสองและแม่สี่นะครับ และเราก็มาดูว่ามีจำนวนใดที่เท่ากันและน้อยที่สุดบ้าง ก็พบว่ามีเลขที่เท่ากันและน้อยที่สุดก็คือสามสิบหก เพราะฉะนั้นเราก็จะทำในลักษณะแบบนี้ครับก็คือการนำเก้าไปคูณกับสี่เราก็นำสี่ไปคูณกับสิบเจ็ดด้วย สิบสองคูณกับสามได้สามสิบหกก็นำสามไปคูณกับสิบสามด้วย สี่คูณกับเก้าได้สามสิบหกก็นำเก้าไปคูณกับสามด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จับมันคูณกันลงมาครับก็จะได้สิบเจ็ดคูณสี่ได้เท่ากับหกสิบแปด สิบสามคูณสามได้เท่ากับสามสิบเก้า สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับตัวส่วนก็จะเป็นสามสิบหกเหมือนกันหมดเลย เมื่อตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสามจำนวนนี้เท่ากันแล้วเราก็จะจับตัวเศษมาลบและก็บวกกันตามลำดับนะครับโดยการนำหกสิบแปดไปลบกับสามสิบเก้าก่อนนะครับหกสิบแปดลบสามสิบเก้าเหลือยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกยี่สิบเจ็ดได้เท่ากับ ห้าสิบหกส่วนสามสิบหก นะครับ เนื่องจากเศษห้าสิบหกส่วนสามสิบหกอยู่ในรูปเศษเกินนะครับแล้วก็ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครูจะทำให้มันกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ โดยการนำสี่มาหารนะครับอ่ะสี่อะไรได้สามสิบหกครับ อ่ะสี่เก้าเป็นสามสิบหก อ่ะสี่คูณกับอะไรได้ห้าสิบหกครับ สี่คูณกับสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษสิบสี่ส่วนเก้านะครับเศษสิบสี่ส่วนเก้าอยู่ในรูปของเศษเกินเราก็จะต้องตอบให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยการนำเก้าไปหารสิบสี่ เก้าคูณอะไรได้สิบสี่ครับ เก้าคูณกับหนึ่งนะครับได้เก้าและนำเก้าไปลบกับสิบสี่เหลือ ห้าเป็นตัวเศษด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาก็คือหนึ่งเศษห้าส่วนเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับซึ่งตัวอย่างที่หนึ่งไม่มีวงเล็บนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยกันนะครับวิธีการทำก็คือให้เราทำจากซ้ายไปขวาตามลำดับนะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สองกันนะครับ ตัวอย่างที่สองหาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสองส่วนสามลบด้วยเศษสี่ส่วนห้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เนื่องจากโจทย์ข้อนี้มีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะทำเครื่องหมายหารเป็นขั้นที่หนึ่งและเครื่องหมายลบเป็นขั้นที่สองนะครับ วิธีการทำก็คือ อันดับแรกเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับซึ่งจำนวนคละของเราก็คือหนึ่งเศษสองส่วนสามก็ให้เรานำสามไปคูณกับหนึ่งเป็นสามแล้วก็ไปบวกกับสองเป็นห้าก็จะได้เศษห้าส่วนสามลบด้วยเศษสี่ส่วนห้า หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแล้วก็กลับเศษกลับส่วนครับ จากเศษหนึ่งส่วนสองก็กลายเป็นเศษสองส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เลขในลักษณะแบบนี้ออกมานะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำจากเครื่องหมายคูณก่อนนะครับก็คือเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะครับก็จะได้สี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็ห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะครับก็จะได้เศษแปดส่วนห้าออกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะจับเศษห้าส่วนสามลบด้วยเศษแปดส่วนห้านะครับ เนื่องจากจำนวนทั้งสองจำนวนนี้มีตัวส่วนที่ยังไม่เท่ากันนะครับเราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการดูสูตรคูณแม่สามกับแม่ห้านะครับก็พบว่ามีเลขที่เท่ากันอยู่หลายจำนวนเลยนะครับเราจะใช้จำนวนที่น้อยที่สุดนะครับก็คือ สิบห้านะครับ เราก็ไปดูครับว่าสามคูณกับอะไรได้สิบห้าแล้วก็ห้าคูณกับอะไรได้สิบห้านะครับก็จะได้มาเป็นบรรทัดนี้ครับก็คือสามคูณห้าเท่ากับสิบห้าก็นำห้าไปคูณกับห้า ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าแล้วก็นำสามไปคูณกับแปดด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อคูณกันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ครับก็คือห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ตัวส่วนของจำนวนทั้งสองก็เท่ากับสิบห้า เมื่อตัวส่วนของจำนวนทั้งสองเท่ากันแล้วเราก็จะจับตัวเศษมาลบกันก็คือยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ส่วนสิบห้านะครับยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งนะครับก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบห้านะครับเศษหนึ่งส่วนสิบห้าก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็นำไปตอบได้เลยครับก็ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบห้า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองนะครับซึ่งตัวอย่างที่สองก็จะมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารอยู่ด้วยกันนะครับวิธีการทำก็คือให้เราทำเครื่องหมายหารก่อนแล้วค่อยนำมาลบกันทีหลังนะครับ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนกดติดตามช่องคณิตติดล้อ by ครูกอล์ฟเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของครูนะครับ สวัสดีครับ